สวัสดีค่ะ ผมค่ะจากเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ วันนี้เนี่ยผมจะมาให้คีย์แพงมากๆเลยนะคะสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะที่ได้พบเจอคลิปนี้นะคะ คุณนั้นเป็นคนที่โชคดีมากนะคะ ผมแสดงความยินดีด้วยนะ เพราะว่าผมจะนำประสบการณ์ทั้งหมดนะคะ ที่ผมนั้นได้ทำมาด้วยตัวเองนะคะ และที่สำคัญนะ มันเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะคะ และฝึกจนทำให้ปุ่มนั้นเนี่ยสามารถนะคะ ที่จะมาเป็นปุ่มในทุกวันนี้และเป็นคนที่มีความสุขนะคะ มีการสร้างโลกภายในขึ้นมาใหม่นะ และผมทำอย่างไรนะคะ ถึงหายขาดจากโรคซึมเศร้า และโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ ปุ่มเนี่ยได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอนะคะ ว่าปุ่มเนี่ยจะต้องได้รับการผ่าตัดเนาะในการที่จะรักษาหมอนรองกระดูกนะคะ เพราะว่าปุ่มเนี่ยเดินแทบไม่ได้นะคะ ขาเนี่ยชาแล้วก็เวลาเดินก็จะรู้สึกความเจ็บปวดมากนะคะ ปุ่มทำอย่างไรนะที่จะเปลี่ยนแปลงโลกภายในนะคะนำสุขภาพที่ดีกลับมานะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อเวลาเรามีโรครุมเร้าหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะคะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าสภาพสังคมนะปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะทำให้ทุกๆคนนั้นเนี่ยเกิด depress นะคะ เกิดความเครียดความกดดันต่างๆได้นะ จนทำให้เกิดอาการโรคซึมเศร้านะคะ แต่ว่าใครนะคะที่กำลังประสบนะคะปัญหากับโรคต่างๆนะ รวมทั้งโรคซึมเศร้านะคะ ผมอยากที่จะให้ทุกคนนะคะ แชร์คลิปนี้ออกไปนะ เพราะมันจะเป็นประโยชน์มากๆนะคะ ที่จะช่วยให้คนรอบข้างของคุณนั้นเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะ จากภายในสู่ภายนอกนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามากระทบคุณนั้นเนี่ย มันจะไม่สามารถทำลายความรู้สึกของคุณและให้คุณกลับไปดิ่งหรือกลับไปเศร้าแบบเดิมได้อีกนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ปุ๋มนั้นเนี่ยผ่านมากับตัวนะ เพราะฉะนั้นผมเข้าใจและเข้าใจทุกคนอย่างมากนะคะ และในฐานะที่เป็นครูนะ และจบเอกจิตวิทยาการปรึกษาและแนะแนวเนี่ยยิ่งเข้าใจความรู้สึกนะคะ ผมรับฟังปัญหาของแต่ละคนเนี่ยมามากมายเหลือเกินนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการที่เราฟังเนี่ยเราไม่ได้สามารถที่จะช่วยเหลือเขาจริงๆได้ เขาอาจจะต้องการการรักษาที่เป็นการรักษาที่แก้ที่ต้นเหตุนะคะ หลายๆคนไปปรึกษาคุณหมอนะคะ ไปเล่าอะไรต่างๆให้ฟังเป็นการระบายความรู้สึกนะคะ ได้รับยากลับมานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลายิ่งถ้าเราไม่ได้ทานยาเนี่ยเราก็จะยิ่งรู้สึกว่าอารมณ์ของเรามันก็จะดิ่งกลับไปแบบเดิมใช่ไหม หรือแม้กระทั่งไปปรึกษาใครแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าทำไมเขาไม่ได้เข้าใจเราเต็มที่ หรือแม้กระทั่งว่าเขาก็ได้แค่ฟังเรานะ แต่เขาไม่เข้าใจความรู้สึกลึกๆของเราจริงๆ และ และเราจะทำยังไงเมื่อเมื่อเวลาเราอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยเราจะสามารถฮีลตัวเองอย่างไรนะคะ และทำอย่างไรนะที่จะทำให้เรานั้นเนี่ย So strong นะ ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มากระทบคุณนะ คุณก็จะแบบลันลาชิลๆนะ คุณก็จะวางเฉยมันได้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ปุ๋มนะได้ใช้การเอาตัวเองนะคะมาเรียนรู้นะกฎแรงดึงดูดนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นปุ๋มในทุกวันนี้นะ ปุ๋มขอบคุณตัวเองเหลือเกินที่เอ่อเราได้มีโอกาสนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนั้นศึกษากฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็กฎธรรมชาติต่างๆนะคะ ที่จะมาทำการ healing ตัวเองนะ จนปุ๋มเป็นปุ๋มทุกวันนี้ที่แบบแฮปปี้มีความสุขล้านลานนะ ไม่ว่าจะอะไรนะคะ ก็เสกได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กลับมาแบบว่าอยู่ในคลื่น high vibration ที่แบบไม่รู้สึกแบบนี้มานานมากแล้วนะ ความรู้สึกที่มันสุขจริงๆ สุขล้นๆจากภายในนะคะ มันแผ่ไปยังผู้คนรอบข้างแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่ตัวคุณที่มีความสุขนะคะ คนรอบๆข้างที่อยู่กับคุณนั้นเนี่ย เขาก็จะมีความสุขด้วยเช่นกันนะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะคะ การที่เรานั้นเนี่ย เป็นการภาวะซึมเศร้าต่างๆนั้นเนี่ย คุณไม่ใช่คนผิดนะคะ แล้วคุณนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากมนุษย์ทั่วไปเลยนะ และคุณนั้นเนี่ยก็สามารถรักษาหายได้นะ แต่สิ่งแรกเลยนะคะ สิ่งแรกเลยนะที่ทุกคนจะต้องมีก็คือว่าฉันตัดสินใจว่าฉันจะหาย ถ้าหากว่าคุณไม่มี passion นี้นะ passion ที่ว่าฉันจะต้องหายจากมันแน่นอน ฉันจะต้องกลับมาเป็นคนที่แบบว่ามีความสุขสิ ฉันจะต้องเป็นคนที่แบบเสกอะไรก็ได้ คุณคิดสิว่าถ้าแบบ เฮ้ย ถ้าชีวิตคุณเสกอะไรก็ได้ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขขนาดไหนใช่ปะ นั่นแหละ เนี่ยแหละคือ key หลักเลยที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมา heal ตัวเองได้ขนาดนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะต้องแบบขอขอบคุณนะคะ มีคนคนหนึ่งนะคะ เข้ามาในชีวิตผมนะคะ ทำให้แบบว่า เอ่อ เหมือนเป็นการจุดประกายนะ จากคนที่รู้สึกว่าอยากตายทุกวันนะ อันนี้ขอพูดในพลังงานลบแล้วเราจะไม่พูดถึงแล้วนะคะ จากคนที่รู้สึกว่าแบบเศร้าจนอยากตายไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลยนะคะ ถึงแม้ว่าแบบคนภายนอกจะมองว่าเรานั้นก็ดูโอเคนะ แต่ว่าจริงๆลึกๆภายในเรามันเหมือนแบบว่าเป็นสงครามในในจิตใจตัวเองอะ เราไม่สามารถ control ควบคุมอารมณ์อะไรเราได้เลยนะคะ แบบว่าอยากจะกรีดร้องก็กรีดร้องนะคะ เป็นเหมือนไบโพล่าเลยนะ เดี๋ยวอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายนะคะ เหมือนแบบว่าคือเป็นอะไรที่แบบแย่มากเลยนะคะ ช่วงนั้นเนี่ย แต่พอเหมือนแบบว่าเรามีจุดเปลี่ยนใช่ปะ พอเหมือนเราเริ่มมีแรงบันดาลใจ หรือเรามีเป้าหมายอะไรสักอย่างที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันยืนหยัดเนาะ ยืนหยัดมีชีวิตอยู่ต่อนะ ฉันจะต้องแบบว่าเอาชนะมันให้ได้ ฉันจะต้องเป็นคนใหม่ให้ได้นะ ฉันจะต้องเป็นคนที่มีความสุขและสามารถเสก เสก เสกทุกอย่างได้ ฉันจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะ ที่ฉันจะต้องมาอยู่ในภาวะที่แบบตกกลางคืน เศร้า ทุกข์ เสียใจ ร้องไห้แบบนี้ มัน มันไม่ใช่แล้วนะคะ บางคนนั้นเนี่ยถึงกับขั้นแบบว่าพอแบบหัวถึงหมอนปุ๊บร้องไห้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะทำไมคุณถึงเป็นแบบนั้นซ้ำๆ เพราะว่าร่างกายของคุณน่ะมันเสพติดความทุกข์ไปแล้วนะคะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่าทุกๆการ ความคิดของเรานั้นเนี่ยเราจะมักจะคิดความคิดเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะเมื่อความคิดเราเดิมๆซ้ำๆเนี่ยเราก็จะตัดสินใจเลือก choice ที่เป็นแบบเดิมนะเมื่อ choice มันเป็นแบบเดิมมันก็จะนำพาให้คุณนั้นเนี่ยไปเจอประสบการณ์เดิมๆที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยทุกข์เศร้าเสียใจผิดหวังนะคะและเมื่อประสบการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืออารมณ์และความรู้สึกของคุณนะคะเมื่อคุณรู้สึกอารมณ์นั้นเข้าไปปุ๊บเนี่ยสมองนะคะเราก็จะ cap capture สมองเนี่ยเขาไม่ทราบนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเป็นปัจจุบันอดีตอนาคตนะ ในจักรวาลนี้มีเวลาเดียวก็คือณปัจจุบันขณะนะ power of now นะณขณะนี้เท่านั้นนะคะ สมองเนี่ยเขาก็จะทำการเหมือน protect คุณนะคะ คือมนุษย์เราเนี่ยเนี่ยใช้เอ่อ old self นะ old soul ก็คือแบบจิตวิญญาณเดิมของเรานะคะ เมื่อแบบเมื่อหลายพันปีมาแล้วเนี่ยมนุษย์เป็นมนุษย์ถ้ำใช่ไหมการที่ออกไปล่าสัตว์ต่างๆนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีความกังวลว่ามันจะมีสัตว์ป่ามาทำร้ายเขาไหมนะร่างกายและสมองนั้นเนี่ยสมองเนี่ยมีมีอย่างเดียวเลยนะคือ protect เราเพื่อให้เรานั้นอยู่รอดนะคะ สมองคิดแค่นั้นนะและอะไรที่ทำให้เราอยู่รอดเนี่ยเขาก็จะใช้กระบวนการเดิมๆนะที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา คือคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเหตุการณ์มันเกิดขึ้น เพราะว่าสมองเขาจดจำ pattern พอเมื่อเขาจดจำ pattern แล้วเนี่ยเขาก็จะนำนำพาเหตุการณ์สถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆนั้นเนี่ยกลับมาหาคุณแบบเดิมเพราะว่าสมองของคุณนั้นมันไป capture อารมณ์ตรงนั้นแบบรุนแรงมาก หลายๆคนอาจจะผิดหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนความรักนะสุขภาพความสัมพันธ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งธุรกิจการงานการเงินนะคะ เมื่อสมองมันไป capture ตรงนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วคุณนั้นเนี่ยก็ repeat ซ้ำๆด้วยการใส่ความรู้สึกเข้าไปเนาะกระตกกลางคืนคุณก็คิดซ้ำอีกนะว่าฉันทำธุรกิจล้มเหลวเนี่ยมันรู้สึกแย่ยังไงนู่นนี่นั่นมันเกิดเป็นภาวะเครียดนะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนอกหักนะคะ ก็แบบว่านึกถึงเหตุการณ์นะว่าทำถูกทุกข์เศร้าอย่างไรนะ ไม่ว่าจะแบบผ่านไปแล้วหกเดือนปีหนึ่งหลายๆปี คุณก็ยังเก็บเอามาคิดนะ สมองมันก็จะจดจำภาพนั้นนะคะ เมื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เอ่อมันเข้ามาเนี่ยสมองคือเขาก็ไม่รู้เมื่อคุณส่งคลื่นพลังงานออกไปแบบนั้นนะเอ่อจักรวาลก็จะส่งส่งภาวะแวดล้อมต่างๆเนี่ยเข้ามาหาคุณนะแบบที่ความรู้สึกของคุณมันส่งออกไปนะคะ เพราะว่าจักรวาลนั้นเนี่ยเขาไม่รับรู้ถึงคำพูดหรืออะไรแต่เขารู้อย่างเดียวว่าความรู้สึกของคุณที่ส่งออกไปเป็น vibration แบบไหนเขาก็จะส่งแบบนั้นทวีคูณกลับมาหาคุณนะคะ ถ้าคุณส่งความรู้สึกเศร้าออกไปยังจักรวาลจักรวาลเขาก็เข้าใจว่าคุณต้องการสิ่งนี้เขาก็จะส่งเข้ามาเพิ่มส่งเข้ามาเพิ่ม แต่ถ้าหากว่าคุณเปลี่ยน vibration เป็นความสุขเขาก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อคุณมีความสุขคุณ enjoy moment สิ่งนี้เขาก็จะยิ่งทวีคูณความสุข มาให้กับคุณนะคะ นี่คือกฎกฎธรรมชาติกฎจักรวาลนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์นักปราชญ์หรือศาสดาต่างๆนะต่างเข้าใจกฎธรรมชาติข้อนี้นะคะเขาถึงนะคะบอกว่าการที่เรานั้นเนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั้นเนี่ยเป็นคำที่สูงมากนะคะก็คือว่าเรานั้นเนี่ยต้องพึ่งพาตนที่เป็น inner self ที่เป็น so strong power นะคะที่ connect กับจักรวาลนะเพื่อในการที่จะ ให้เรานั้นเนี่ยตื่นรู้จากภายในนะหรือสร้างโลกภายในให้เต็มและโลกภายนอกของคุณอาจจะสมบูรณ์แบบนะคะหลายๆท่านทราบดีว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงง่ายที่สุดก็คือความเชื่อนะเมื่อคุณเชื่อว่าคุณเป็นสิ่งใดนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะดึงดูดมาให้คุณนั้นเนี่ยได้เจอสภาวะแวดล้อมแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนะคะให้เป็นไปตามในสิ่งที่คุณเชื่อนะสมมติว่าหมอวินิจฉัยว่าคุณนั้นเนี่ยเป็นโรคร้ายแรงนะคะและหากว่าถ้าคุณมีความคิดที่คล้อยตามไปอ่ะคือคล้อยตามไปกับความคำพูดของคนอื่นนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความเชื่อเมื่อคุณสั่งอะไรคุณจำไว้เสมอคุณสั่งอะไรความรู้สึกของคุณออกไปแบบไหนคุณจะได้รับสิ่งนั้นเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหรือแม้กระทั่งความซึมเศร้าเนี่ยมันสามารถรักษาหายได้ด้วยการสั่งว่าฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะหายจากโรคนี้เด็ดขาดเมื่อคุณตัดสินใจแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนจากโลกภายในของคุณก่อนนะคะก็คือสร้างสร้างสิ่งใหม่ๆนะสมมุติว่าคุณนั้นเนี่ยกำลังจะนอนแล้วคุณรู้สึกว่าไอ้หมอนใบเนี้ยมันทำให้ฉันต้องร้องไห้คือฉันร้องไห้กับไอ้หมอนใบเนี้ยใบเดิมเนี่ย มาตลอดระยะเวลาหลายเดือนละคุณจะทำอย่างไรในการที่เปลี่ยนแปลงร่างกายและสมองของคุณนะคะเพื่อที่จะไปอยู่ในคลื่น High Vibration ใหม่นะคุณอาจจะหลอกก็ได้นะหลอกจิตตัวเองนะคะว่าตอนที่คุณกำลังจะนอนนั้นเนี่ยคุณลอง manifest นะหรือมองเห็นภาพว่าคุณคุณที่เป็นคนที่สมหวังแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกอย่างไรนะคุณต้องหยุด ตัดความคิดที่เป็นพลังงานลบทั้งหมดที่คุณเอาเข้ามาในหัวสมองของคุณนะคะและแทนที่พลังงานอย่างเหล่านั้นด้วยพลังงานด้านบวกในสิ่งที่คุณปรารถนาที่อยากจะเป็นนะและใส่ inner และความรู้สึกที่เป็นความสุขนะ happy อย่างไรนะถ้าคุณเป็นคนนั้นแล้วคุณเป็นสิ่งนั้นแล้วคุณมีสิ่งนั้นแล้วคุณได้รับแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกอย่างไรนะคะหรือคุณอาจจะเปลี่ยนที่นอนก็ได้นะในเมื่อไอ้เตียงนอนเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันมันนอนแล้วมันไม่โอเคเลยมันแบบคุณไม่โอเคนะเออคุณอาจจะเปลี่ยนที่นอนหรือว่าเออไปซื้อผ้าห่มสีที่รู้สึกว่าฉันชอบเหลือเกินมาลองเปลี่ยนใหม่นะเพื่อมันจะได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะหรืออาจจะทำสมาธิรีแลกซ์ก่อนนอนนะอันนี้จะช่วยได้อย่างยิ่งนะคะปุ๋มฝึกมาตลอดเลยนะคะการนั่งนะคะแล้วก็ใช้ดนตรีคลาสสิกเนี่ยฝึกลมหายใจของเรานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ เเราเน่ะสงบนะคะ เมื่อเราสงบปุ๊บแล้วเนี่ยคลื่น High Vibration เราก็จะอยู่ในคลื่นแบบแสงสีม่วงนะคะ มันก็จะผ่อนคลายแล้วก็สบายนะ และเราก็จะหลับง่ายยิ่งขึ้นนะคะ บางคนเซตโปรแกรมว่าถ้าฉันไม่ได้กินยาฉันจะนอนไม่หลับ ถ้าฉันไม่ได้ร้องไห้ฉันจะนอนไม่หลับ สมองมันจำ pattern ไงเข้าใจปะจริงๆแล้วมันหายได้คุณแค่สั่งใหม่ แต่ว่าคุณก็ใช้เวลานะคะ เมื่อคุณตัดสินใจว่าคุณจะหายแล้วคุณไม่ยอมแพ้กับมันแล้วเนี่ยผมเชื่อนะคะว่าพลังของในตัวคุณเนี่ยเมื่อคุณปลุกมันขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณจะมีพลังมากมายมหาศาลนะที่จะต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือแม้กระทั่งโรคซึมเศร้านะและปุ๋มนะจะมาให้เคล็ดลับแบบแน่นๆเลยนะกับการที่รักษาโรคซึมเศร้าหายขาดนะผมใช้ระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนเองนะคะแล้วก็มาจนถึงวันนี้ใช้เวลาไม่ถึงปีนะมาเป็นเป็นนิวปุ่มใหม่ที่แบบมีความสุขจริงๆ ทุกวันนี้ตื่นเช้ามาผมรู้สึกมีความสุข enjoy ทุกโมเมนต์ในชีวิตนะคะ ผมไม่มีคลื่นพลังงานลบเลยไปไหนนะ ทุกคนก็แบบ แบบทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสให้ มันซึ่งเป็นโลกใหม่ คุณจะเห็นแบบ a whole new world เลยอะจริงๆ มันจะเป็นโลกใหม่ที่คุณน่ะเดินไปไหนใครก็จะชื่นชมคุณ เดินไปไหนคุณก็จะเจอแต่คนดีๆ เดินไปไหนใครๆก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ แล้วคุณเดินไปไหนนะ เหมือนคุณจะเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีเท่านั้นที่เดินเข้ามาหรือว่า support คุณหรือเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณน่ะอะไรที่เป็นพลังงานด้านลบนะจักรวาลเขาเขาจัดการให้คุณอ่ะคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณทำอย่างเดียวคือคุณสั่งและปรับพลังงานภายในของคุณให้อยู่ในคลื่น High Vibration นะคะ คุณโปรแกรมจิตทุกวันนะฉันเป็นคนใหม่ ใช่ ฉันก่อนนอน คุณบอกว่าฉันคือคนใหม่ ฉันเป็นคนใหม่ที่เป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนใหม่ที่ฉันเนี่ยจะสมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันเป็นคนใหม่ที่จะมีชีวิตที่มีความสุข ฉันเป็นคนใหม่เพราะฉันเป็นคนที่มีความสุขเหลือเฟือเหลือล้น ฉันเป็นคนใหม่ที่เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย คุณพูดย้ำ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 ไป ให้สมองมันจำแล้วคุณจินตนาการเห็นภาพคุณในอนาคตซึ่งเป็นภาพใหม่ และให้สมองมัน capture feeling และความรู้สึกเอาไว้ เพื่อที่เขาจะได้เปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมและนำสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยหรือให้จักรวาลนำพาคลื่นนั้นเนี่ยเข้ามาหาคุณเป็นเหมือนเป็น reality นะ จากในจินตนาการให้กลายเป็นภาพจริงนะปัจจุบันขณะ แค่นี้เองนะ ง่ายมากนะ ทุกคนทำได้นะคะ คุณตื่นนอนนะ ตื่นนอนอย่าเพิ่งจับมือถือนะ อย่าเพิ่งเล่นโซเชียลใดๆนะคะ ฉันเป็นคนใหม่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ฉันคือคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณร่างกายที่ยอดเยี่ยมของฉัน ขอบคุณพลังงานดีๆ ขอบคุณลมหายใจที่ทำให้ฉันมีชีวิต ขอบคุณสุขภาพจิตที่ดีของฉัน ขอบคุณความสำเร็จทุกๆอย่างในชีวิตที่ฉันได้มาอย่างง่ายดาย ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณความรักที่มากมาย ขอบคุณเหลือเกินที่ฉันเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณใส่จินตนาการไปว่าคนใหม่ที่คุณอยากเห็น คนใหม่ที่คุณอยากเป็น และคนใหม่ในอุดมคติของคุณ คนเรานะคะเกิดมาเนี่ยสิ่งหนึ่งนะคะที่จะต้องทำเลยคือ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ คุณจะรวยล้นฟ้าหมื่นล้านพันล้านแสนล้านแต่ไม่มีความสุขเลยมันก็ไม่มีอะไร จะดีกว่าไหมถ้าคุณเป็นทั้งคนรวยคนที่มีความรักคนที่สุขภาพดีและเป็นคนที่มีความสุขเหลือเฟือเหลือล้นมันเป็นการสร้างโลกใหม่ที่คุณจะรู้สึกว่าแบบโหคุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้มเลยนะคะที่คุณนั้นเนี่ยได้รู้เคล็ดลับนี้นะมันเป็นอะไรที่นักปราชญ์ศาสดานะผู้นำต่างๆนะคะท่านได้กล่าวบอกกับเราเป็นเคล็ดลับไว้แล้วนะคุณเท่านั้นนะตัดสินใจเลือกนะคะว่าคุณจะเป็นคนใหม่หรือคุณอยากจะเป็นคนเดิมที่นั่งอมทุกข์ไปทั้งชาตินะคนเรามีแค่นั้นค่ะตัดสินใจเมื่อคุณตัดสินใจให้แน่วแน่เด็ดขาดแล้วเนี่ยคุณจงมองตัวเองเป็นคนใหม่นะยิ้มรักตัวเองกอดตัวเองทุกวันนะคะคุณลองมองหาข้อดีในตัวคุณนะคะแล้วคุณจะรู้นะว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามากระทบคุณนะโลกภายในของคุณเมื่อมันเต็มแล้วเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่แบบอืมช่างมันเถอะสมมุตินะวันนั้นบุ๋มเอ่อ มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคะมันกระทบบุ๋มนะ สมมุติว่าคุณเนี่ยคิดง่ายๆนะว่า ฉันเป็นคนร้อยล้านพันล้านเนี่ยอีแค่เรื่องหยุมหยิมแค่เนี่ยฉันจะไปนั่งเครียดกับมันไหมโอเคโอเคเลิก ไม่ละฉันไม่เครียดละเพราะฉันมีเหลือเฟือฉันมั่งคั่งเหลือเฟือหรือสมมุติว่าคุณไปเจอเพื่อนที่ toxic มากๆอะไรเงี้ยแล้วคุณเปลี่ยนความคิดนะว่าฉันเป็นคนที่มันเป็นคนมีความสุขอะแล้วฉันเป็นคนที่เลือกได้ทุกอย่างในโลกเนี่ยว่าฉันจะเลือกแต่ความสุขอะฉันจะไปแคร์อีเพื่อนคนนี้ไหมฉันมีเพื่อนดีมากมายอีกตั้งกี่คนที่แบบพร้อมที่จะ support ฉันอะอีกคนเนี้ยฉันก็ไม่ต้องไปแคร์แค่นี้คุณเปลี่ยนปุ๊บตัดพลังงานปุ๊บคุณก็จะไม่ต้องไป toxic กับอะไรไม่ว่าอะไรมันจะเข้ามากระทบคุณนะคุณจะตัดพลังงานได้ง่ายมากหรือใครทำให้ผมรู้สึกโมโหหรืออะไรเงี้ยผมจะคิดทันเดียวโอ้ไม่ไม่ไม่ฉันจะ keep คลื่นพลังงานของฉันเพราะว่ากว่าฉันจะมีทุกวันนี้ได้กว่าฉันจะอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีได้เนี่ยฉันฝึกมาเนี่ยฉันจะไม่มีทางฉันจะไม่มีทางเสียพลังงานไปกับแกเด็ดขาดหยุด stop แล้วก็ โอเคตัดได้ทันทีคือแค่คิดว่าฉันจะไม่มีทางเลยที่จะให้คนอย่างแกมาทำให้ฉันเสียพลังงานแบบว่าที่ฉันอุตส่าห์ฝึกมาที่ฉันอุตส่าห์ร่ำเรียนมาที่ฉันอุตส่าห์แบบว่าเอาตัวเองเนี่ยไปไปไปทุกข์ไปดิ้นรนมาตั้งหลายปีเนี่ยฉันจะไม่มีทางเลยที่ฉันจะให้ใครก็ไม่รู้ว่าอีเนี่ยใครก็ไม่รู้มาทำให้ฉันแบบ มา destroy ฉันมาทำลายฉันโอ้อย่าหวังจ้าก็คือเราก็ตัดโป๊ะพลังงานตัดชุบพลังงานไปได้เลยนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะเจออะไรนะขอให้คุณฟังคำนี้ไว้ว่าคุณมีหน้าที่มีความสุขเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นอะไรเข้ามากระทบคุณนะคุณอย่าไปอินอย่าไปเสพนะอะไรที่เป็นข่าวลบๆนั้นเลิกเสพ ปุ๋มไม่เสพข่าวการเมือง ปุ๋มไม่เสพข่าวโควิด ปุ๋มไม่เสพข่าวเศรษฐกิจ ไม่เสพข่าวอะไรทั้งนั้น เพราะว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาพลังงานเราไปเสียกับพลังงานลบ ซึ่งมันไม่คุ้มนะคะ กับการที่กว่าคุณจะสร้างโลกภายในของคุณมาให้มันเป็นเหมือนแบบทุ่งลาเวนเดอร์ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาง่ายๆ คุณเลือกจะกินยาพิษอีกไหมอะคุณรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นยาพิษอะแล้วคุณเลือกที่จะหยดเหมือนหยดยาพิษใส่ตัวคุณทุกวันน่ะเหมือนกันเลย กับคุณรู้แล้วว่าโอเค ฉันจะรักษา ฉันจะกินแต่อาหารดีๆ อาหารที่เป็นสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเลือกได้นะ เลือกจงเลือกนะตั้งแต่ตอนนี้ตัดสินใจนะตั้งแต่วันนี้นะคะ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะ และถ้าใคร ใคร ใคร ใครอยากที่จะรู้ลึกๆเลยว่ากระบวนการมันเป็นยังไงทำยังไงนะ ที่แบบเป็น details ทุก details เลยนะคะ อันนั้นเราจะไปเจอกันในคอร์สออนไลน์นะคะ ผมจะเปิดคอร์สออนไลน์สองคอร์สนะคะ ก็คือสั่งจิตเปลี่ยนชีวิต และสั่งจิตให้หายขาดนะคะ สั่งจิตเปลี่ยนชีวิตเนี่ยก็จะเป็นคอร์สที่ เปลี่ยนทุกอย่างนะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์สุขภาพร่างกาย เป็นเหมือนสั่งจิตเปลี่ยนชีวิต หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นคอร์สพื้นฐานนะคะ และสั่งจิตที่ให้หายขาดเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะ โรคซึมเศร้าอะไรต่างๆนั้นเนี่ย อันนี้จะเป็นคอร์สที่จะเน้นเฉพาะจุดนี้นะคะ หรือถ้าใครลงสองคอร์สนะ ก็อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะกำลังจะเปิดนะ เพราะฉะนั้นติดตามด้วยนะคะเปิดแล้วมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ กับทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะ และผมหวังว่านะคะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนต่างๆนะ ถ้าใครมีเพื่อนมีพี่น้องนะคะ หรือมีคนที่คุณรักนะกำลังประสบโรคร้ายแรงนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งกำลังประสบหรือเผชิญกับโรคซึมเศร้านะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ แชร์คลิปนี้ออกไปนะ มันเป็นประโยชน์จริงๆนะ ผมทำได้นะคะ และผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้เช่นกัน ผมเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็กด subscribe ช่องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ